วันนี้จะมาพูดถึง Audio Interface ที่ต่อให้มีเงินเนี่ยก็ซื้อไม่ได้ สวัสดีผมดัฟฟี่จากช่อง DraffyTube นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Audio Interface 1 ตัวนะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วมั้ง เพราะมันน่าจะเป็น Audio Interface ที่คนไทยเนี่ยใช้เยอะสุดแล้วมั้ง ต่อให้คุณมีเงินนะครับ ของมันก็หมดนะครับ นั่นก็คือ Focusrite Scarlett 2i2 Gen 3 นะครับผมหน้าตานะครับมันก็เป็นสีแดงนะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะต่างกับ Gen 1 และ Gen 2 ตรงเนี้ยมันจะดูสั้นกว่านะครับดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบออกแนวกระจกนิดๆนึงนะครับ แล้วก็จะเพิ่มโหมด Air เข้ามานะ โหมด Air Focusrite นะครับก็เป็นแบรนด์นะครับที่อยู่ในวงการบันทึกเสียงมาอย่างยาวนานนะครับได้รับความนิยมจนกระทั่งฮิตใน Audio Interface นะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามี Preamp นะครับที่ชื่อว่า ISA ที่เรื่องชื่อเนี่ยเขาฝังมาในตรงนี้ด้วยตรงคำว่า Air เนี่ยถ้าเสียบกับคอมเนี่ยแล้วไฟมันติดเนี่ยมันจะมีสีเหลืองนะครับกดเปิดมันจะเป็นสีเหลืองเนาะ ตรงนี้เป็น Instrument High C หรือ DI สำหรับเรื่องของ Instrument หรือ High C เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ อันนี้ก็เป็น interface ที่มี 2 in 2 out นะครับ เชื่อมต่อแบบ USB Type C ถ้าใครใช้คอมรุ่นใหม่ๆหน่อยน่าจะมี อันนี้เป็นแบบ Jack Combo นะครับ Combo คืออะไร Combo ก็คือสามารถเสียบไปทาง XLR แล้วก็พวก TS หรือ TRS ในรูเดียวกันนะครับ เป็นแบบ Combo Jack ก็สะดวกดีนะครับ อันนี้ก็เป็น Gain Knob ไม่มีอะไร ถ้าเราจะใช้ Air Mode เราก็แค่กดเปิด นะครับ หรือไม่ก็ปิดเท่านั้นเอง อันนี้นะครับ Phantom Power เอาไว้ใช้เกี่ยวกับพวก Mic Condenser นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น Direct Monitor นะครับ ที่เพิ่มมาผมรู้สึกว่ามันเพิ่มมาจาก Gen 1 และ Gen 2 นะครับ มันมีปุ่ม Direct Monitor ที่เลือกเป็น Stereo กับ Mono ได้ เช่น ถ้าเราปรับเป็น Mono นะครับ เราเลือกตัว Mono นะ มันจะมีอยู่วงกลมเดียวนะครับ Mono เราเสียบไมค์นะครับ ผู้ที่ฝั่งไหนมันก็จะออกตรงกลางนะครับ ได้ยินทั้งสองฝั่งหมดเลย แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบสเตอริโอถ้าเราเสียบ Input 1เนี่ย มันจะออกทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราเสียบ Input 2 เสียงจะออกทางด้านขวานะครับ แยกกัน เหมาะกับพวก คีย์บอร์ดนะครับที่ส่งสัญญาณมาเป็นสเตอริโออัดเป็นสเตอร์เนี่ย มันก็จะ pan ออกให้มันกว้างขึ้นสำหรับเรื่อง Direct Monitor นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะก็ไปทำความเข้าใจนะครับ ไปเรียนรู้กันนะครับ มันเป็นประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับการใช้ Direct Monitor เนาะเพราะว่าการ Direct Monitor เนี่ยมันเท่ากับว่าเราได้ประหยัด CPU ไปอีกทางหนึ่งด้วย ตรงนี้ก็เป็น Main Knob นะครับ เป็น Main Volume เลย ส่วนนี้เป็น หูฟังนะครับ สำหรับใช้กับหูฟังแยกอิสระ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูเสียบหูฟัง ต้องหาแจ็คแบบนี้ นะครับ ถ้าใครใช้หูฟังแบบไซส์ 3.5 นะครับ ต้องมีแจ็คแนวๆเนี้ยมาเสียบอย่างเงี้ยกึ่ง โอเค ส่วนด้านหลังก็ ไม่มีอะไร ด้านหลังก็เป็นแบบมินิมอลหน่อยนะครับ เขียนว่า Line Output left ก็เสียบกับลำโพงฝั่งซ้าย right ก็เสียบกับลำโพงฝั่งขวาแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็พอร์ต USB Type C เดี๋ยวลองไปลองกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ก็จะมาร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ด้วยละกัน ไมค์ร้องนะครับ ใช้ไมค์ EV RE 20นะครับ หรือ Electro Voice RE 20ส่วนกีตาร์เนี่ยใช้เป็นกีตาร์ Yamaha ผมใช้ Shure Beta 57A ในการ miking นะครับ ผม miking แค่ตัวเดียวนะกีตาร์ miking ที่ประมาณ phase 14เนี่ยรู้สึกว่ามันเพราะแล้ว แล้วก็ใช้หูฟังเนี่ยฟังเอาว่าจุดตรงไหนคือจุดที่พอดีแล้วก็อัดมาพร้อมกันเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทั้งเปิดโหมดแอร์แล้วก็ไม่เปิดโหมดแอร์เนาะว่ามันให้เสียงเป็นยังไง
Oh, it's crying time again, you gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Oh, it's crying time again, you gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time.
สิ่งที่คุณกำลังได้ยินอยู่นะครับ คือเสียงจาก EV RE 20นะครับ เสียบเข้า Input 1 นะครับ ของ Focusrite Scarlett 2i2 Gen 3 นะครับ ผมเปิดเกณฑ์ไว้ประมาณบ่าย 3 นะครับ ก็สัญญาณกำลังพอดีเนาะ เสียงเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะเปิดโหมดแอร์นะครับ สิ่งที่คุณกำลังได้ยินอยู่นั้นคือเสียงจาก EV RE 20นะครับ เปิดโหมด Air ที่ Focusrite Scarlett 2i2 Gen 3 เสียงเป็นไงบ้างนะครับ รู้สึกว่ามันใสขึ้นไหม เป็นไงครับก็ได้ฟังได้ชมกันแล้วใช่ไหมสำหรับสิ่งที่ได้เล่นไปเมื่อกี้ก็จะมีทั้งเปิด Mode Air แล้วก็ไม่เปิด Mode Air หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะฟังออกมั้งถ้าฟังผ่านหูฟังเนี่ยมันจะฟังเคลียร์ขึ้นนะครับไอ้ take ที่กดแอร์มันจะรู้สึกว่ามันใสขึ้นมันใกล้เสร็จเนาะแต่มันก็ยังครบทุกย่านตามสไตล์ Focusrite นะครับในการที่จะเก็บย่านเสียงเก็บมวลเสียงมาเนี่ยส่วนเสียงที่ไม่ได้เปิดเนี่ยผมรู้สึกว่าผม happy นะเพราะว่าเอาไปทำต่อเอาไป mix ต่อเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเร่งรีบหรือว่าเราแบบอยากได้ color ของแบบความใสความคมอ่ะผมว่ากดแอร์ไว้ก็ดีครับอย่างเช่นกีตาร์เนี่ยผม happy มากชอบมากเวลากด Mode Air ไปหนึ่งทีปึ้งแล้วกีตาร์เล่นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีย่านใสเกิดขึ้นที่กีตาร์แล้วมันคมขึ้นสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ราคาเจ้าตัวนี้หรือว่าอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนผมได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับก็ไปดูกันสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการเลือก Audio Interface นะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้มากมายนะครับไปดูกันข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะหรือว่าใครอยากต้องการให้ผมเนี่ยช่วยแนะนำเป็นพี่เลี้ยงในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทำเพลงแต่ผมจะแปะช่องทางนะครับแล้วก็ส่งมาในนี้ได้ผมคิดว่าน่าจะลองแบบมาบ่อยมากๆนะฮะก็อยากแบ่งปันประสบการณ์นะครับมีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมในช่อง YouTube Live เนาะเขาก็มาบอกว่าเอ้ยเนี่ยผมน่าจะเจอพี่ก่อนซื้อ Interface เนาะผมซื้อพลาดไปไม่เหมาะกับความต้องการของตัวเองหลายคนมากเลยนะครับแล้วเราก็ให้ความรู้เขาไปนะครับเพราะว่า Interface เนี่ยมันก็ราคาแบบเราต้องมีแบบตังจำนวนหนึ่งอ่ะหลักพันอ่ะมันไม่ใช่หลักร้อยอ่ะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนขอบคุณครับ